โอ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะนุ่น พ่อให้ลูกใช้เงินเดือนละหนึ่งล้านแต่ลูกกลับใช้เดือนละหนึ่งพันแค่นี้นะ
โหพ่อ ก็บ้านเราอ่ะมีทุกอย่างแล้วจะให้หนูเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรล่ะคะ
พ่อไม่สนน่ะ ถ้าลูกใช้เงินไม่หมดก็ไม่ต้องกลับบ้าน
เอ้า เฮ้ยพ่อ เดี๋ยวสิพ่อ พ่อ
เฮ้ย ขับรถยังไงของเธอเนี่ย ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยยังไงคนก็เดินขายของอยู่เนี่ยข้าวของฉันเสียหายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะเธอต้องรับผิดชอบ
เออ คือ เอ้าเฮ้ยจะเอามอเตอร์ไซค์ฉันไปไหนอะเอาคืนมานะเว้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเขายึดรถเธอไปแบบนั้นน่ะ
พ่อฉันอะเขาตัดพ่อตัดลูกกับฉันแล้วสิ ของทุกอย่างเขาก็ยึดไปหมดเลยอะ
ถึงกับต้องตัดขาดกันเลยเหรอ แล้วทำไมพ่อเธอเขาทำแบบนั้นน่ะ
ก็เพราะว่าฉัน ใช้เงินเดือนละพันนะสิ
แค่ใช้เงินเดือนละพันเนี่ยนะ นี่ต้องตัดขาดกันเลยเหรอ ครอบครัวเธอคงลำบากมากเลยดิ น่าสงสารจังเลยอะ เป็นโชคดีของเธอแล้วนะที่มาเจอฉันอะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองไป ที่เนี่ยทำเลทองเลยฉันมาที่นี่ทีไรนะขายหมดทุกทีเลย
จริงเหรอ
จริงสิขายแป๊บเดียวอ่ะก็หมดเกลี้ยงแล้วเงินเพียบ มะม่วงไหมจ๊ะ มะม่วงจ้าโลละห้าสิบบาทมะม่วงจ้า เอ้าช่วยกันเรียกลูกค้าดิ มะม่วงมะม่วง
มะม่วงจ้า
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 โลละห้าสิบจ้าห้าสิบห้าสิบจ้า โอ้ยทำไมวันนี้ขายไม่ได้เลยวะเนี่ย
นี่เธอหลอกฉันปะเนี่ย ไหนบอกว่ามาตรงเนี้ยก็ขายหมดทุกทีไง
เฮ้ยเปล่านะปกติอะฉันขายหมดจริงๆแต่ไม่รู้ว่าวันนี้คนหายไปไหนกันหมด
ฮัลโหลมด ฉันมีเรื่องอยากจะให้นายช่วยหน่อยอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
มาขายอะไรตรงนี้วะ เกะกะ
แล้วมาทำแบบนี้ทำไม นี่มันของซื้อของขายนะ
ก็ฉันเป็นคนรวยอ่ะ จะทำอะไรก็ได้ปะวะ อ่ะ นี่ ค่าเสียหายหนึ่งแสน ไม่พอใช่ปะ เอาไปสี่แสนแล้วกัน พอเองอะ
เธอ ดูแลคุณลูกค้าคนนี้ให้ดีๆหน่อยสิ
อ๋อ ได้ได้ได้
คุณหนู เดี๋ยวนี้เริ่มใช้เงินเก่งแล้วนะครับเนี่ย แบบนี้ท่านประธานต้องดีใจแน่ๆเลยนะครับ
ฉันว่าตอนเนี้ยฉันเริ่มเข้าใจการใช้เงินแล้วแหละ
งั้นผมไปก่อนนะ
กลิ่นเงินมันหอมจริงๆเลยว่ะ
แล้วเงินที่เหลือจะใช้อะไรดีนะ
อ้าว นึกว่าใคร ที่แท้ก็เพื่อนเก่าแม่ค้ากระจอกนี่เอง วันหลังจะข้ามถนนเนี่ยหัดลืมตาดูซะบ้างนะ
นี่ นายขับรถมาเร็วมากเลยนะ
ทำไม จะขับช้าขับเร็ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธออะ แล้วนี่จนป่านเนี้ยยังไม่ไปหาสมัครงานที่ใหม่อีกเหรอ
ไม่ไปสมัคร หรือไปสมัครแล้วไม่มีใครเขาเอากันแน่
วิกกี้ คนพวกนี้ใครอ่ะ
สองคนเนี้ยเป็นเพื่อนเก่าฉันเองอะ
เพื่อนเก่าเหรอ แล้วทำไมพวกเขามาพูดจาแบบนี้กับเธออะ
เมื่อก่อนพวกเราสามคนน่ะเคยไปสมัครงานที่เดียวกัน แต่สองคนเนี้ยกลัวว่าจะไม่ได้งานก็เลยเอาใบสมัครฉันไปทิ้งขยะ
นี่ อย่ามากล่าวหากันสิถ้าไม่มีหลักฐานอะเธอเองหรือเปล่าที่เป็นคนเอาใบสมัครงานไปทิ้ง แล้วก็ไปโอดโอยกับกรรมการให้กรรมการเขาสงสารไม่ใช่หรอ
นี่ถ้าจะมาพูดเรื่องนี้เนี่ยมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยไป
นี่อย่าทำเป็นอารมณ์เสียหน่อยเลยฉันกะว่าจะอุดหนุนมะม่วงเธอเนี่ย เลือกลูกที่มันสวยๆให้หน่อยสิ อุ๊ย sorry นะ มันเป็นอุบัติเหตุอะ
อุ๊ย sorry นะมันเป็นอุบัติเหตุอะ
หืมเยวิกกี้
อืม
เอาดิ ถ้าแกตบฉันน่ะแกพลาดข่าวดีแน่
ข่าวดีอะไรของเธอ
ข่าวดีที่ว่าก็คือพวกฉันเนี่ยจะมาบอกว่าตำแหน่งที่เธออยากทำเนี่ยมีคนสละสิทธิ์ เขาก็เลยเรียกคนเก่าไปสัมภาษณ์รอบที่สองอ่ะ เธอไม่สนใจไปสัมภาษณ์อีกรอบเหรอ
เงียบแบบนี้แสดงว่าสนใจละสิ
ไม่ฉันไม่ไป
ก็แล้วแต่เธอก็แล้วกันนะถือซะว่าฉันมาบอกข่าวเธอแล้วอะ
พอดีว่า มะม่วงมันหล่นแล้วอะ เงินเนี้ยฉันขอคืนนะ
นี่ เธอจะไม่ไปที่นั่นจริงๆเหรอ
ไม่ล่ะ เธอก็ดูสองคนนั้นสิ ฉันน่ะขายของใช้ชีวิตแบบเนี้ยก็มีความสุขดีแล้วไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใครด้วย
เธอแน่ใจนะ นี่ มั่นใจหน่อยสิ เธอทำได้อยู่ละ
แหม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  ไหนบอกว่าไม่มา แล้วเนี่ย ใครอะคะ
หยุดพูดมากได้แล้ว พาผู้ฉันไปห้องสัมภาษณ์สักที
นี่เธอทำอะไรเนี่ย
วันนี้ไม่มีการสัมภาษณ์งานอะไรทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าพวกฉัน
หลอกแกยังไงล่ะ
หลอกแกยังไงล่ะ
เฮ้ยนี่ยายวิกกี้แกกล้าต่อยเฟิร์สเหรอ
หยุด พวกฉันเนี่ยแค่เข้ามาดูว่าบริษัทที่พวกฉันจะต้องเข้ามาทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล จัดการได้เลยนะ
เรียกพวกเหรอฮะ คิดว่าพวกฉันกลัวหรือไง ที่เนี่ยฉันใหญ่เว้ย
เดี๋ยวก็รู้ว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
ท่านประธานครับ ท่านประธานถืออะไรมาครับเนี่ยทำไมไม่เรียกให้พวกผมไปช่วยอ่ะ
ไม่ต้องช่วย ต่อจากเนี้ย ฉันไม่ใช่ประธานบริษัทของพวกเธออีกต่อไป
อะไรนะคะหมายความว่ายังไงอะคะท่านประธาน ท่านประธานคะเดี๋ยวก่อนสิคะ
คุณหนูครับ เก่งมากเลยครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยรู้จักใช้เงินแล้ว ปกติเนี่ย คุณท่านเขาให้ใช้เดือนละล้าน แต่วันนี้เนี่ย ฟาดไปร้อยล้านเลยนะครับ
ร้อยล้าน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็พวกเธอสองคนเนี่ยอยากดูถูกแล้วก็รังแกคนอื่นดีนักฉันก็เลยตัดสินใจซื้อบริษัทนี้ซะเลย
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวของที่เหลือเนี่ย ฉันจะกลับมาเก็บตอนเย็นนะคะท่านประธานคนใหม่
ทีนี่คือท่านประธานคนใหม่เหรอเนี่ย
เออ ถ้าอย่างนั้นพวกเราสองคนเนี่ยขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
เดี๋ยว พวกเธอสองคนเนี่ยไม่ต้องกลับไปทำงานแล้วนะ เพราะว่าฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออก
ออกไปจากบริษัทฉันซะ ก่อนที่ฉันเนี่ยจะให้รปภมาลากตัวพวกเธอออกไป
นี่ เธอไปเอาเงินเยอะแยะมาจากไหนเนี่ย ไหนบอกว่าโดนยึดรถเพราะว่าใช้เงินเดือนละพันไง
ที่พ่อฉันทำแบบนั้นกับฉันอ่ะเพราะว่าพ่อฉันอ่ะอยากให้ฉันใช้เงินเดือนละล้าน แต่ฉัน ใช้แค่เดือนละพันน่ะ
อะไรนะ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ โอ้ย ฉันก็อุตส่าห์เป็นห่วง สุดท้ายก็มีแค่ฉันงั้นเหรอที่ต้องกลับไปลำบากคนเดียวอ่ะ
อุ้ยใครบอกล่ะ ฉันเนี่ยจะให้เธอมาทำงานที่บริษัทนี้ ในตำแหน่งเลขาประธานบริษัท
จริงเหรอ ฉันทำตำแหน่งนั้นได้จริงๆเหรอ ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ
ฮัลโหลค่ะพ่อ
พ่อภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ ที่ตอนนี้ลูกใช้เงินเป็นแล้ว
ถ้าพ่อดีใจ หนูก็ดีใจค่ะ ตอนเนี้ยฉันคืนดีกับพ่อแล้วนะ
เฮ้ย ดีใจด้วยนะ